สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ อยู่ครับหน้างาน 36SP ครับมื้อนี้ ยกล่องมันเจ้าของครับ บ่เคยยกเนาะ มาปลูกมันเจ้าของครับ จักตรงบ่ตรงเลยครับ ผมก็บ่เคยยกเนาะ นี่แหละครับ ร่องก็ประมาณนี้แหละ ครับ ก็ว่า งามบ่งามก็เอาแล้วครับ ยกของเจ้าของ ความกว้างมันก็ใหญ่อยู่ครับ ผมก็ว่ามันสูสีร่องรถฟอร์ดเขาเจ้าแหละครับ แถวเขตนี้มีแต่รถใหญ่เนาะ ส่วนมากมีแต่รถฟอร์ด รถ 50 ขึ้นนะ มีแต่รถผมนี่แหละ รถ 36 เนาะ รถฟอร์ดยกนี่ไร่ละ 1,000 ครับ 1,300 ครับ ยกร่องนี่ ปลูกมันนี่ไร่ละ 1,000 รถ 50 ก็ยัง 900 ครับ พวกรถยันมา 51 พวกนี้ พวกรถกลางนี่ก็ไร่ละ 900 ครับ ได้ยินเขาเว้านะ เขตนี้ครับ เขตบ้านบาก อำเภอดอนตาลเนาะ โอ้ ไร่ละ 900 บางคนก็ตัดสินใจเอารถใหญ่ไปเลย พวกรถฟอร์ดไปเลย แต่เขามักรถใหญ่ครับ แถวนี้เขาบ่มักรถน้อย ก็บ่รู้คือกัน ซาร่องมันก็สูสีกันเนาะครับนะ ร่องมันก็ร่องใหญ่เติบอยู่ครับ มันก็อยู่กับเฮาตั้งเอาเนาะ ตั้งผานเอา ยกผมก็ยกกันไฮสองเนาะ แล้วครับผานตั้งก็ได้ ความกว้างของผานก็ ผมก็บ่เคยตั้งผานยกร่อง บ่เคยยกร่องจักเทื่อเนาะ แต่ว่าแม่นพอได้อยู่ครับ เอาโซ่อันลากเอาครับ ใส่โซ่ลากเอา ตัวนี้จ้างปล่อยเนาะครับ วันละ 350 บาท จ้างปล่อยกับข้าวกับน้ำหาเองเนาะ ผมก็ออกแค่น้ำแข็งแล้วก็พวกน้ำแฟนต้า น้ำส้มเนาะ มานำกันก็ประมาณหกเจ็ดคนครับ จ้างปล่อยครับ มันสำบายดีเนาะ เฮาบ่ได้หากับข้าวกับน้ำ สะดวกสบายดี บ่เคยยกล่องครับ เพิ่งเคยยกเนาะ มันก็โอเคอยู่ครับ ส่ำนี้ก็ได้ รถส่ำนี้ก็ถือว่าจบเนาะ ในหน้างาน หน้างานมันนี่ ไถผานสาม ไถยกล่อง ยกมัน ไถมัน ถือว่าโอเคแล้วครับ พอใจแล้วครับ ส่ำนี่ บ่ได้เป็นหนี้มากมายเนาะ ซื้อรถ 300,000 320,000 ถือว่าพอใจแล้วครับ ล่องก็บ่ได้น้อยเนาะ เอา เดี๋ยวผมยกล่องมันให้เพิ่นครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทัน อ้าย นี่บ่ได้เลี้ยงผานเนาะ บ่ได้เลี้ยงหาง อืดหนักแน่อยู่ เกียร์สองครับ ล่องก็บ่อยากตรงปานใดช่วงนี้ ก็ว่าแม่นพอได้อยู่เนาะครับ เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตยกล่องมันก่อนครับ มันบ่ถนัดเนาะ แล้วจั่งถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ ช่วงนี้ยากแฮง